ในกรณีที่เราเปลี่ยนโหมดมาใช้ ST โหมดเนี่ยตอนนี้ผมหยุด การจ่าย flow ก่อนนะครับ ตัว circuit ผมได้ต่อแมสไว้นะครับ อันนี้ WHF ผมจะเปลี่ยนโหมดแตะที่มุมขวาซ้ายเลือกไป ST แล้วกดโอเคยืนยัน เครื่องจะถามว่าให้เช็ค Circuit Calibration ก่อน นะครับถ้ายังไม่เคย Calibrate สาย Circuit และตอบ Yes นะครับ ปลาย Circuit ไม่ได้ตอบแมสตอบ Yes ยืนยัน เครื่องจะดำเนินการในการ Calibration Circuit Resistance ให้นะครับ ถ้า Circuit Cal ไม่ผ่านมันจะขึ้นว่า Fail ถ้า Cal ผ่านมันจะขึ้นว่า Complete รอนะครับ wait รอด้วยว่าสรุปผลว่ายังไงผ่านไม่ผ่าน Complete เรียบร้อยแตะคำว่าโค้ด เสร็จสิ้นการ Calibrate Circuit